เราลองดูที่บนหาดทรายนะคะ เราจะเห็นร่องรอยนะคะ ร่องรอยบนหาดทรายเนี่ยก็เหมือนกับ รอยแผลนะคะที่เราเคยมีไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น รอยแผลแห่งความเจ็บปวดนะคะ รอยแผลแห่ง อะไรนะคะ คือมันเป็นร่องรอยค่ะ เหมือนกับตะปูที่มัน ตอกลงบนต้นไม้นะคะ แต่ว่าเนี่ยบนหาดทรายเวลาเรา มีความเครียดนะคะ ความวิตกกังวลนะคะ เรามักจะเขียนไว้บนกระดาษนะคะ แต่ถ้าเราลองเขียน บนหาดทรายนะคะ เราก็จะพบว่า ร่องรอยความเจ็บปวดที่เราเขียนมันบนหาดทรายเนี่ยมันไม่ได้จีรังยั่งยืนนะคะ เพราะว่า คลื่นเนี่ยนะคะ หรือว่าน้ำทะเลเนี่ยก็จะพัดผ่านรอยแผลเป็นนั้นเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ ความเครียดความกังวล ความวุ่นวายใจต่างๆนะ เขียนมันบนหาดทรายแล้วคลื่นทะเลเนี่ยก็จะพัดหายไปค่ะ แล้วใจเราก็จะโล่งโปร่งเบาสบายเหมือนเดิมค่ะ